คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณบรูโน่เคยมาเล่าเรื่องสี่สหายกับ The Ghost Radio ของเราเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา ครั้งนี้คุณบรูโน่มาพร้อมกับเรื่องราวที่ได้รับฟังมาจากคุณลุงเกี่ยวกับความรักสมัยวัยหนุ่มสาวที่มีผู้หญิงเนี่ยมาติดพันจนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาคุณบรูโน่มาพร้อมกับเรื่องของลูกสาวเถ้าแก่มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายคุณบรูโน่กันเลยครับสวัสดีครับคุณบรูโน่
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณบรูโน่เราคุยกันล่าสุดเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเหรอฮะ
ใช่ครับพี่
โอ้ตอนนั้นมาเล่าเรื่องสี่สี่สหายประมาณสักเดือนอะไรจำได้ไหมคุณบรูโน่
ใช่ครับ อ่ามกราสามสิบเอ็ดครับ
โอ้
สามสิบเอ็ดมกรา
โห ปีกว่าแล้ว
ใช่ครับ
เออสบายดีนะคุณบรูโน่
ก็ก็สบายดีครับพี่
มีคำว่าก้อเนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับพี่
<laughs> เออไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้นะ
ครับพี่
โอเคมาครับคุณบรูโน่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณลุงเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักสมัยหนุ่มสาวในยุคนู้น
ใช่ครับไม่ไม่ใช่ลุงครับเป็นเป็นอ่าเป็นย่าครับย่า
เมื่อสี่สิบ เป็น
ย่าสมัยตอนท่านมีชีวิตอยู่ครับ
อ๋อเป็นเรื่องราวของคุณย่า
ไม่ไม่หมายถึงว่าย่าเล่าให้ฟัง
<laughs> เดี๋ยว
เรื่องเกี่ยวกับลุงครับ
เดี๋ยวนะ <laughs> เอ่อตกลงคือเป็นเรื่องราวที่คุณย่าเล่าให้ฟัง
นึกออกไหมครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเรื่องของคุณลุง
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าโอเคสมัยนั้นเนี่ยคุณลุงหนุ่มๆแสดงว่าหล่อ
ถูกต้องครับผม
อือหือมีสาวๆเนี่ยมาติดพันจนจนเกิดเหตุการณ์นี้นะ
ใช่ ใช่ครับพี่
เออเป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณบรูโน่เชิญเลยครับเรื่องของลูกสาวเถ้าแก่
อ่าเดี๋ยวก่อนนะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนผมเล่าอยู่เนี้ยแล้วลูกสาวผมกวนอ่ะต้องขอโทษด้วยครับเพราะ เพราะ <laughs> เขาเขายังไม่หลับอะครับ
นะลูกสาว
ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนอนดึก
ลูกสาวน้องอายุเท่าไหร่ละ
สี่ขวบครับ
โอ้สี่ขวบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้เข้าใจได้
ครับ
โอเค
ถ้าอย่างอย่างวันวันเสาร์เมื่อวานน่ะนอนสามทุ่มผมนึกที่ใจว่าทำไมไม่เป็นวันอาทิตย์นะอะไรเงี้ย
อืม <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเราเราก็ดูแลไปตามปกติเลยครับไม่ต้องซีเรียส
ใช่ ครับพี่ครับ
นะโอเคได้ครับ
อ่าเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่าก็เรื่องนี้ย้อนไปประมาณสักน่าจะสี่สิบปีนะครับตอนนี้ลุงก็อายุประมาณหกสิบปี
อืม ครับ
ใช่ครับอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับย่าย่าเล่าให้ฟังนะครับอ่าหมายถึงว่าย่าเล่าให้ฟังสมัยตอนย่ามีชีวิตอยู่ครับ
อืม อืม
อ่าครับก็เล่าประมาณว่าแต่ก่อนนะอ่าตอนที่ปู่กับย่าเนี่ยมีลูกชายสี่คน
อืม
คนแรกก็คือลุงลุงชื่อลุงโกะนะครับ
ครับ
อ่าคนที่สองเป็นพ่อของผม และนอกนั้นก็เป็นอาอ่าก็คือแกมีลูกสี่คนเนี่ย
อืม
อ่าแกก็สมัยก่อนก็ยากจนนะครับก็หาผักหาปลาตามแม่น้ำลำคลองกินอ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าครับ
ครับ
ก็พอลุงเรียนจบป สี่ อ่าก็ได้มีการไปทำงานก็คือเป็นพี่ชายคนโตเนี่ย
อืม
ก็จะเลี้ยงดูน้องๆครับอ่าเลี้ยงดูพ่อแม่ไปทำงานสมัยก่อนงานที่เขาทำเนี่ยจะเป็นการทำพลอยนะครับ
อืม
อ่าเป็นทำพลอยครับจังหวัดแรกที่ลุงไปเนี่ยจังหวัดสระบุรี
ครับ
อ่าลุงไปอยู่ก็ไปอยู่ประมาณสักปีสองปีนะครับ
อืม
อ่าก็พอได้เงินได้ทองมาก็จะมาให้ปู่ให้ย่าครับ
อืม
อ่าให้น้องๆครับอืมแต่ปรากฏว่างานที่สระบุรีนะเขาร้านเขาปิดตัวลงไป
อืม
ใช่ครับก็เลยทำให้ลุงเนี่ยต้องอ่าเหมือนก็ไปตามหางานไปเรื่อยๆครับว่าที่ไหนจะมีการทำพลอยบ้างเพราะลุงเก่งเรื่องทำพลอย
ครับ
ก็ปรากฏว่าได้ที่หนึ่งก็คือจังหวัดจันทบุรีครับ
อืม
อ่าครับก็ไปอยู่จันทบุรีอ่าเป็นบ้านของเถ้าแก่อ่าเถ้าแก่ก็จะมีเมียเถ้าแก่แล้วก็ลูกสาวเถ้าแก่อ่าก็จะจะต้องกินอยู่ที่นั่นเลยประมาณอายุสักสิบเก้ายี่สิบครับช่วงนั้น
อืม อืม
อ่าก็แต่ว่าเขาบอกว่าตอนที่ได้ทำพลอยที่จังหวัดจันทบุรีเนี้ย
อืม
อ่าบังเอิญลูกสาวเถ้าแก่เนี่ยเขาบอกว่ามาชอบมาชอบลุงเพราะว่าลุงอ่ารูปร่างหน้าตาดีเลยสมัยก่อนนะ
อืม ครับ
อ่าจะมีสาวๆเนี่ยชอบลุงเยอะเลยครับแต่ปรากฏว่าลูกสาวเถ้าแก่เนี่ยอ่าเขาหน้าตาแบบไม่ค่อยดีครับแบบไม่ครบสามสิบสองนะครับ
อืม อืม
เป็นแบบอย่างอาการแบบอ่าปากแหว่งเพดานโหว่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
สมัยก่อนนะใช่ครับก็คือมาชอบลุงเวลาลุงทำงานเนี่ยอ่าก็เอาน้ำมาให้ทำกับข้าวให้ให้เงินให้ทองใช้ครับด้วยความที่เขาปลื้มเขาชอบผู้ชายคนหนึ่งนะ
อืม ครับ อืม
ครับ ทีนี้ อ่าลุงตอนนั้นน่ะลุงก็น่าจะประมาณว่าประมาณว่าก็เออเอาไปงั้นแหละก็คือแบบไม่ได้ชอบหรอก
ครับ
จ้ะเพื่อเพื่อแบบได้ได้เงินใช้ได้ทำกับอ่าได้กับข้าวกินฟรีอะไรเงี้ยครับ อ่าแต่ปรากฏว่าก็พออยู่ไปนานๆเนี่ย อ่าจากความชอบของลูกสาวเถ้าแก่เนี่ยกลายเป็นความรัก
อืม
อ่า รักแบบรักเลยอ่ะ
ครับ
แกเคยมาบอกกับลุงว่า อ่าหนูอ่ะรักพี่นะ อ่ารักแบบรักมากเลยอ่ะอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย
อืม
ถึงแม้ว่าบ้านพี่เนี่ยจะจนอ่ะอ่าหรือว่าจะไม่มีไม่ไม่ร่ำรวยเงินทองอะไรเงี้ยไม่เป็นไร
อืม
เออเหมือนประมาณว่า ขอแค่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือพ่อแม่มานะมาสู่ขอเขาโดยที่ไม่ต้องใช้สินสอดเลย
อืม ครับ
เพราะทางบ้านหนูจะออกให้อ่าเขาให้เวลาสองเดือน
อา
ครับ คราวนี้ลุงก็คิดหนักเลย
ครับ
นะ ผู้หญิงเอ่ยปากมาขนาดนั้นน่ะก็คือที่ทำไปอ่ะคือจะไม่ได้ชอบไม่รักด้วยหรอก
อืม
อ่าเพื่อความอยู่รอดชีวิตไปวันๆครับ
อืม
คราวนี้ก็ ก็คิดหนักว่าไม่รู้ทำไงก็ไปปรึกษาเพื่อนนะมีเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
บอกจะทำไงดีวะอ่ากูจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่คนที่กูไม่ได้รัก
อืม
อ่าเพื่อนบอกว่า เดี๋ยวกูอ่าเดี๋ยวกูพาไปหาหมอคนหนึ่ง
อืม
อ่าเหมือนเป็นพวก เป็น ร่างทรงหรือเป็นพ่อแก่สมัยก่อนนะครับ
อา
ที่อยู่อ่าเขตชายแดนนะครับ
อา
แถวจันทบุรี อ่าครับ ทีนั้นก็พากันไปสองคน
ครับ
อ่าลุงก็เล่าเรื่องให้ฟังว่า เรื่องราวว่าจะมันจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนที่ไม่ได้รัก
อา
อ่า เหมือนประมาณว่าเถ้าแก่อ่าเถ้าแก่นะมีวิธีไหนจะช่วยได้บ้าง เถ้าแก่ก็ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาบอกว่า มึงไปเอาของมาเจ็ดอย่าง
อา
ของเจ็ดอย่างนี้ที่ผมจำได้อย่างเดียวก็คือว่าเส้นผมของอ่าลูกสาวเถ้าแก่ด้วยครับ
อา
หนึ่งในเจ็ดอย่าง
อา
ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้ก็กลับมาหาปู่เดี๋ยวกูทำพิธีให้
อา
ครับ อ่าลุงก็ไปคราวนี้ก็แอบแอบไป อ่าเอาเส้นผมมั่งเอาอะไรต่ออะไรของเกี่ยวกับใน
อา
ของใช้ผู้หญิงนะครับ
ครับ
อ่า พอแกได้ทั้งเจ็ดอย่างแล้ว แล้วพรุ่งนี้แกก็ไปกับเพื่อนเหมือนเดิม ไป อ่าพอไปถึงตำหนัก แกก็อ่า ผู้ที่เป็นหมอครับ
อืม
อ่าเขาก็ทำทำพิธีอ่า ทำพิธีให้
ครับ
แล้วปรากฏว่า สิ่งที่จะทำนั้นคือมันได้ของมาสองอย่างครับ
อืม
อ่าอย่างแรกเป็นตุ๊กตาดินเผา
อืม
นะแล้วก็จะพันด้วยสายสิญจน์
อืม
พันทั้งหน้าทั้งตาทั้งตัวแล้วก็จะเสียบด้วยไม้แหลมๆกลางอก
อืม
อย่างอย่างที่สองจะเป็นขวดเล็กๆเหมือนเป็นขวดน้ำมนต์หรืออะไรสักอย่างครับจะมีเส้นผมอยู่ในนั้น
อืม ครับ
อ่า อ่าเถ้าแก่บอกว่า เงาของสิ่งอย่างเนี้ยอ่าของสองอย่างเนี้ยอย่างแรกอะตุ๊กตาเนี่ย เอาไปไว้บนเรือนเรือนที่นอนของผู้หญิง
อ่า
อย่างที่สองคือต้องหยด อ่า หยดที่เป็นเหมือนน้ำมนต์เนี้ย หยดใส่ขันให้ผู้หญิงกิน
อ่า
แค่นั้นอะ
อ่า
ทำแค่นี้ครับสองอย่าง คราวนี้ลุงก็ได้ของมา
อ่า
ลุงก็คิดหนักครับเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ เขาคิดหนักประมาณว่าจะทำดีไหมวะ ถ้าทำแล้วมันจะเกิดอะไรไหมวะเนี้ยครับปรากฏว่า
เออเดี๋ยวนะตอนนั้นที่คุณลุง
มันเหลืออีกหนึ่ง
เดี๋ยวนะตอนนั้นที่คุณลุงไปให้หมอผีคนนี้ผมเรียกหมอผีกันแล้วกัน
อ่า ครับ
ทำทำอะไรก็ไม่รู้
อ่าครับใช่ครับ
คุณลุงก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าไปทำอะไร
ครับผม อ่าลุงลุงประมาณว่าบอกประมาณว่าขอให้ผู้หญิงเนี่ยเลิกชอบเขา จะได้ไม่ต้องมีพิธีแต่งงานครับ
ก็เลยใช้วิธีการคุณไสยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โหอ้าวอ้าวโอเคอืมอืม
อ่า พอลุงได้ของสองอย่างมาก็
เออ
แกก็แอบ แอบขึ้นไปบนห้องผู้หญิง
เออ
เอาตุ๊กตาหุ่นเนี่ย
เออ
ไว้เหมือนเป็นใต้ที่นอนนะครับที่นอนที่ผู้หญิงนอน
ครับ ครับ
อย่างที่สองก็ ออกอุบายเหมือนก็หลอกผู้หญิงว่าอ่าเดี๋ยวตักน้ำให้กินนะ
เออ
สมัยก่อนจะเป็นตักน้ำในโอ่งที่เป็นขันแล้วก็เขาก็แอบจะหยดหยดเหมือนเป็นน้ำมนต์สิ่งนี้เข้าไปและให้ผู้หญิงกินครับ
เออ เออ
อ่าหลังจากนั้นเวลาผ่านไปมันประมาณไม่ถึงสิบวันอ่า
ครับ
ลุงบอกว่า เหมือนตอนนั้นอ่ะ อ่าไม่เจอลูกสาวเถ้าแก่เลย
อืม
นะ แต่ลุงก็สงสัยว่าเอ๊ะเจ็บไปไหนนะปกติจะมา
เออ
จะมาเล่นจะมาคุยหยอกล้อกัน
เออ
ก็เลยถามถามแม่เถ้าแก่ ถามว่าอ่าลูกสาวป้าเนี่ยไปไหนแล้วครับ
เออ
อ่าแม่เถ้าแก่บอกว่าตอนนั้นเขาก็ เหมือน น้ำตาซึมๆเหมือนจะเศร้าๆอ่ะครับ
เออ
แม่ก็บอกเล่าให้ฟังว่า อ่าลูกแม่น่ะไม่รู้เป็นอะไรช่วงเนี้ย
เออ
เหมือนมันเป็นเหมือนคนสติไม่ดีเลยอ่ะนะ
เออ
บางวันเนี่ย ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย มันร้องโหวกเวกโวยวายบอกว่าจะมีคนมาฆ่ามีคนมาทำร้าย
เออ
อ่า แล้วบางค่ำบางคืนเนี่ยสมัยก่อนหน้าหนาวเนี่ย อากาศหนาวจนต้องถึงผิงไฟใช่ไหมครับนะ
เออ ครับ
แต่ลูกสาวเถ้าแก่เขาบอกว่าเขาไม่หนาวหรอกเขาร้อน
เออ
ร้อนไปทั้งตัวเลยนะร้อนกลับน้ำร้อนกลับน้ำวันละสิบรอบยี่สิบรอบ
ครับ
อ่า แล้วก็ ไม่มีเรื่องนึงเลยคือ เวลาตอนกลางวันกลางวันอ่ะ
อืม
อ่า ลูกสาวเถ้าแก่จะแต่งตัวเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆกางเกงขาดๆแล้วก็เดินตามท้องถนนหนทางของผู้ฟู
อืม
แล้วก็ชอบพูดคำว่าแบบอยากมีผัวอยากมีผัวอยากแต่งงานอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เหมือนเป็นคนสติไม่ดีเลยครับ
อืม
อ่า คราวนี้ คราวนี้อ่าเถ้าแก่กับเมียเถ้าแก่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะหาหมอหรือว่าช่วยยังไงหมายถึงว่าหมอ
อืม
หมอแบบตามไอ้นี่ครับตามพวก
โรงพยาบาลอืมอืม
โรงพยาบาลอะไรเงี้ย อ่าโรงพยาบาลเลยครับ
อืม
แกบอกว่าแกก็ เหมือนช่วยไม่ได้แล้วไม่รู้ว่า ลูกสาวเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้เพราะอะไรแกก็ทำใจครับ
อืม
ตอนนั้นใช่ แล้วปรากฏว่าลุงอ่ะฟังจากปากของ แม่ แม่ลูกสาวเนี่ยนะเล่าให้ฟังแกก็เลยแบบ อยู่ไม่ได้แล้ว แกบอกว่าแกทำงานที่นั้นไม่ได้แล้ว
อืม
แกต้องหาทางหนีแล้ว เดี๋ยวสืบสาวเราเรื่องมาว่าเป็นแกทำนะครับ จะเดือดร้อน
อืม
อ่าวันนั้นตอนเย็นๆแกบอกว่าแกเคยขึ้นไปบนห้องผู้หญิงอ่า
อืม
เพื่อหวังที่แบบว่าพูดง่ายๆหวังจะเอาเงินค่ารถค่าลามาครับที่จะตีกลับมาบ้านเลย
โอ้โห โอ้โห
ใช่ครับ แกทำทุกวิถีทางที่จะต้อง อยู่ไม่ได้แล้วที่จังหวัดนั้น จะต้องกลับบ้านให้ไวที่สุด
อ๋อ
แกก็ขึ้นไปเอาเงินอ่าพอให้พอค่ารถนะครับแล้วก็ไม่อะไรมาก
อ๋อ
แล้วบังเอิญว่าแกเปิดลิ้นชักอยู่นะมันเหมือนมีอ่าซองกระดาษหรือจดหมายอยู่ฉบับหนึ่ง
ครับ
อ่าเหมือนเหมือนเขียนคำบอกประมาณว่า อ่ากูแทบจะทุกข์ทรมานใจมาก
อืม
กูแทบจะเป็นบ้าตายกูขอให้คนที่ทำกูเป็นมากกว่ากูร้อยเท่าพันเท่า
อ๋อ
คราวนี้แกแกบอกว่าแกฟังจากอ่าแกอ่านจดหมายฉบับนั้นอ่ะแกรู้แล้วรู้แล้วว่าใครเขียนก็คือว่าน่าจะเป็นลูกสาวเถ้าแก่นะครับ
ครับ
แกบอกว่ายิ่ง ยิ่งกลัวใหญ่เลยยิ่งต้องกลับบ้านให้ไวเลย
อืม
อ่าครับจากนั้นแกก็ กลับมาอยู่ที่อยุธยา ประมาณอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับแกก็ทำงานปกติ
อืม
อ่าเป็นช่างทำพลอยเหมือนเดิมครับ
อืม
อ่า ใช่แกก็ทำอยู่อยุธยาประมาณประมาณหนึ่งปีเรื่องราวนี้มันก็ผ่านไปประมาณหนึ่งปีจากที่แก
อืม
อ่าหนีมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ
อืม เหตุการณ์แรกที่ย่าเคยเล่าให้ฟังเลยนะตอนที่ลุงกลับมาอยู่บ้านเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ย่าบอกว่า บางค่ำบางคืนอ่ะ ประมาณสักสองสามทุ่มสมัยก่อนอ่ะมันก็มืดนะครับเขาก็จะฟังวิทยุนอนมุ้งกันคนละมุ้ง
อืม
อ่าบ้านสมัยก่อนน่ะจะเป็นบ้านกระดานไม้กระดาน
อืม
แล้วมันจะมีร่องๆเป็นรูๆสมัยก่อนนะครับ
ครับ
อ่ามันจะไม่สนิทชิดเหมือนสมัยนี้ ย่าบอกว่า อ่าบางคืนน่ะ ย่ากำลังมองที่ร่องกระดานอยู่
อืม
ประมาณสักสามทุ่ม ปรากฏว่า สิ่งที่ย่าเห็นนะ มันเหมือนเป็นลูกกระตาแดงๆมองขึ้นมาจากใต้ถุนนะครับ
อืม อืม
อ่า ย่าก็แบบว่าคือแบบ เหมือนเอะใจว่ามันมันจะเป็นอะไรแน่ อ่าทีนี้ย่าก็ จะลงเข้าไปก้มๆเข้าไปดูครับเหมือนว่าอยากให้รู้ว่าเป็นอะไรแล้วสิ่งนั้นก็มันก็ไม่มีแล้วมันก็หายไป
ครับ ครับ อืม
อ่าใช่ครับ อันนี้คืออย่างแรก และอย่างที่สองคือ อ่าเหมือนเดิมครับประมาณสักสองสามทุ่มเนี่ย
อืม
สมัยก่อนก็จะเหมือนจะนอนกันแล้วจะหลับกันแล้ว อ่าปรากฏว่ามันมีคนเคาะประตูเหมือนเสียงคนเคาะประตูนะครับ
อืม
ก๊อกก๊อกก๊อกนะแต่บังเอิญ ลุงเนี่ย เขาก็ตะโกนว่า เอาเข้ามาเลยไม่ประตูไม่ล็อก
อืม
อันนี้ย่าก็ตะโกนขึ้นมาเลยด่าลุงเลยว่า มึงจะไปขานรับทำไม
อืม
อ่ากูเคยบอกแล้วว่ากลางค่ำกลางคืนอ่ะถ้ายินได้ยินเสียงอะไรอ่ะอย่าขานรับ
ครับ
ลุงก็บอกว่าอ้าวก็เหมือนมีคนเดินเข้ามาบ้านเราอ่ะแล้วจะบอกว่าประตูไม่ล็อกก็เข้ามาเลยลุงก็
อืม ครับ
ไปดูไปดูตรงประตู เปิดประตูไปไม่มีใคร
อืม
ย่าคราวนี้ย่าก็รู้แล้วว่ามันเริ่มจะมีสิ่งไม่ดีกับในบ้านแล้ว
อืม
อ่า และอีกเหตุการณ์หนึ่งคือประมาณสักน่าจะเที่ยงคืนนะ
อืม
กำลังนอนหลับกันอยู่ปกติ ปรากฏว่า มีเสียงดัง จากหลังคาครับตุ้มแล้วก็หล่นพื้นตุ้มตุ้ม
อืมอืม
ลุงก็ตะโกนเลยเฮ้ยอะไรวะเหมือนเดิมครับ
อืม
ย่าก็ด่าแล้วบอกว่า เขาบอกผมบอกว่าอยู่ฐานลับ
ครับ
อ่า อ่าลุงบอกว่าแม่ได้อะไรหล่นบนหลังคาเนี่ยไม่รู้ดังไหมเนี่ยเดี๋ยวหนูจะลงไปดู
อืม
อ่า ลุงอ่าลุงก็ถือตะเกียงไว้อันนึงแล้วก็เดินลงกระไดไปข้างล่าง
ครับ
ไปส่องดูว่าอะไรหล่นวะตรงหลังคา ส่องไปส่องมาปรากฏว่าเป็นลูกมะพร้าว
อืม
อ่าที่บ้านปลูกมะพร้าวอยู่สองต้นอ่าใช่ ลุงก็บอกว่าเอาละนี่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ลุงกินน้ำกินเนื้อให้สะใจเลยเดี๋ยวตอนเช้าก่อน ลุงก็ถือมะพร้าวขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เอามาไว้บนหัวนอนแล้วก็นอนหลับไป พอตอนเช้ามาย่าก็กำลังจะไปปลุกลุงให้ไปทำงานใช่ครับเหมือนว่ามันจะสายแล้ว
อืม
ย่าก็ปลุกโต๊ะโต๊ะตื่น ไม่ได้ทำงานไงอ่ะ ปรากฏว่า ย่าก็เหลียวไปมองบนหัวนอนนะครับ
อืม
ที่ลุงมะพร้าว ย่าจะปลุกใหญ่เลยก็ก็ตื่นตื่น อ่าลุงก็งงแงงงแงมาอ่าว่าไงแม่
อืม
มึงเอาไปเอาอะไรมาเล่นเนี่ยอ่า
อืม
ลุงก็หันไปบนหัวนอน
อืม
ปรากฏว่ามันไม่ใช่ลูกมะพร้าวครับ
ครับ
มันเป็นหัวกะโหลกคน
เอาเป็นหัวคน
หัวกะโหลกคนใช่ครับหัวกะโหลกคน
เออเออเออ
อ่าเหมือนคนคนโบราณนะครับแบบหัวกะโหลกใหญ่
เออ
คราวนี้ลุงก็บอกว่าเหมือนตกใจเหมือนว่าใครมาแกล้งเปล่าเพราะว่าเมื่อเช้าอ่าเมื่อคืนน่ะ เขาหยิบลูกมะพร้าวอ่าไว้บนหัวนอนแต่ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันเป็นหัวกะโหลกคน
อืม ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นได้ไง
อ่า
ย่าบอกมึงเอาไปทิ้งเลยมึงไม่ได้พี่เลนแล้ว เอาไปทิ้งเลยอ่ะ
อ่าอ่า
ลุงก็เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งป่าทิ้งอะไร
อืม
ปกติ
อืมอ๋อโอเคโอเคเบรกก่อน
อ่า เหมือนกัน
โอเคเบรกก่อนคุณบูโน่
ครับ
หายใจ
ครับผม
ผมฟังจากน้ำเสียงคุณบูโน่เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน้ามืดเหมือนจะเหนื่อยแล้ว
ไม่ครับอ่ะ
อ่า
ต่อครับต่อ
โอเคได้นะ
ก็ ได้ครับได้ครับ
อ่าเพราะว่าเสียงหอบมากคุณบูโน่
อ๋อ
อ่าโอเคโอเคอ่านั่นคือ
ครับครับผม
เหตุการณ์ที่อ่าจากลูกมะพร้าวกลายเป็นหัวคน ที่เห็นอะไรแปลกๆอืมอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ
อ่าพอหลังจากนั้นเนี่ยย่าว่า ย่าสังเกตอาการของลุงนะครับ
อืม
อย่างแรกเลย นอนตอนกลางคืนอยู่เนี่ยอ่า ลุงร้องตะโกนโวกเวกโวยวายเลยเหมือนจะมีคนมาฆ่ามีคนมาทำร้าย
อืม อืม
นะอันนี้สิ่งแรกที่ที่ย่าที่ย่ารู้ที่ย่าเห็น
ครับ
อย่างที่สองครับเหมือนเดิมครับ อ่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาหนาวจน ผิงไฟกันเนี่ย
อืม
ลุงเขาไม่หนาว
อืม
ลุงเขาบอกร้อน ร้อนไปทั้งตัวเลยเนี่ย
อืม
ร้อนก็อาบน้ำร้อนก็อาบน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเหมือนมีใครเหมือนมีใครเอาไฟมาโดนที่ตัวเลยอ่าเหมือนมันร้อนนะครับ
อืม
อ่า อย่างที่สามเลยคือ ย่าบอกว่าบางวันเนี่ย ลุงเนี่ยก็จะใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดขาด
อืม
กางเกงขาดขาด เดินตามท้องถนนหนทางแล้วพูดคำว่าอยากมีเมียเว้ยอยากแต่งงานแล้วอยากมีเมีย
ครับ
จนปู่กับย่าเนี่ยบอกว่า มันไม่ดีแล้ว
อืม
รู้ว่ามันโดนของแน่ ปู่ย่าบอกว่า อ่าพาลุงไปอ่าไปหาพระ ใช่ครับไปหาพระ
อืม อืม
เหมือนว่าให้พระช่วยให้ พระบอกว่า โยม
อืม
เรื่องนี้อาตมาช่วยไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม
อาตมาไม่อยากเข้าไปในบ่วงกรรมที่เขาก่อก่อทำกันมา
อืม
ปล่อยให้อ่าปล่อยให้เขารับเวรรับรับกรรมเถอะ
อืม
พระพูดประมาณนี้ครับ ใช่อันนี้ปู่ย่าก็ก็ถามว่าเสียใจไหมใช่ครับเสียใจเป็นลูกคนโต
อืม
ต้องพึ่งพาอาศัยลูกคนโตแต่ว่าลูกคนโตมัน เหมือนแกสติไม่ดีแล้วครับ
ครับ
อ่าเหมือนพูดง่ายเหมือนจะเป็นบ้าครับ อ่า ทีนี้ ย่าก็ ตอนที่รู้ว่าอ่าลุงแบบสติไม่ดีแล้ว
อืม
นะเหมือนจะเป็นบ้าคนหนึ่งแล้วอ่างานการก็ไม่ได้ทำแล้ว
ครับ
อ่า ย่าก็เข้าไปเก็บกวาด เก็บกวาดเหมือนที่นอนของลุงนะครับ
อา
เก็บกวาดทำความสะอาดให้ครับ
ครับ
ปรากฏว่าย่าบอกว่าย่าเจอ เหมือนกระดาษเล่มนึงอ่า แล้วก็เหมือนเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะบอกว่า
อืม
อ่ะกูแทบจะเป็นบ้าตาย
อืม
กูทุกข์ทรมานใจมาก
อืม
กูขอรับเวรรับกรรมนี้แต่เพียงผู้เดียว
อืม
คือเหมือนเหมือนรู้ว่าลุงเนี่ยเขียนระบายความในใจอย่างนี้ครับ
ครับ
อ่าใช่ครับผม แล้วหลังจากนั้นมาลุงก็ เป็นคนสติไม่ดีจากคนที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการเหมือน
อืม
พระเอกสมัยก่อน
อืม
กลายเป็นคนที่แบบ วันๆก็ไม่ได้ทำงานครับ
อืม
เดินเร่ร่อนตามท้องถนนหนทาง
ครับ
แล้วก็พูดคนเดียว ครับผมตั้งแต่นั้นมา
อืม
ใช่ครับผม
อืม โอ้โฮ
ใช่
เวรกรรมเลยนะ อันเนี้ย
ก็ก็ก็ใช่ครับ
เวรกรรมแท้ๆเลย
ก็ยอมรับครับอันนั้น ใช่พี่ใช่
คือ เอ่อ ทั้งหมดเลยอะครับ เท่าที่ฟังมาเนี่ย มันมีวิธีการแก้ที่ผมว่ามัน มันวุฒิภาวะของคนด้วยนะ อันเนี้ยสำคัญมากๆ
ครับ
คือเข้าใจแหละว่า
ใช่ครับพี่ใช่
อ่า คนเราหน้าตาดีมันก็จะมีคนมาชอบ มาปิ๊ง มาติดพัน แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ถูกสเปกของเรา ร่างกายเขาอาจจะไม่สมประกอบ แต่เขาก็เขาก็
ใช่ครับ
เขาก็ชอบเรา เอ่อ เขา เขา <tsk> หมายถึงว่าเขา
ใช่พี่
เขาบังคับแต่งงานเหรอ?
อ่าเหมือนประมาณว่าลุงก็ไปเออไปออเขาก่อนที่ลูกสาวเถ้าแก่เนี่ย ทำกับข้าวให้
อ่า
อ่าให้เงินให้ทองใช้
อ่า
ลูกสาวเถ้าแก่คิดไปว่าเหมือนลุงอ่ะจะชอบกับ
อืม
อ่าในเมื่อเกิดความชอบก็เป็นความรัก ของลูกสาวเถ้าแก่ครับ
อ่า อ่า
ใช่ครับพี่
แล้วไงหมายถึงว่าเขาบังคับแต่งงานเหรอ
อ่าเหมือนประมาณว่าก็ สิ่งที่แบบเหมือนคงจะไป ตกลงจะเป็นคงเป็นแฟนกันอะไรมั้งครับว่าไม่งั้นผู้หญิงจะไม่คิดขนาดนี้หรอกครับเพราะสมัยก่อนผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อืม อืม อ่าก็คืออ่ะทำไงก็ได้ไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากให้ผู้หญิงชอบก็เลยไปทำคุณไสยซะเลยทั้งทั้งที่มันมีทาง
ใช่ครับใช่
มันมีทางแก้ได้ไงคือ ก็ไม่ชอบก็บอกเขาไปตรงๆ ถูกไหมหรือไม่ก็
ใช่ครับใช่
ก็ก็ลาออกก็หนีออกมาก็แค่นั้นเองเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวจะมีคำถามว่าอ้าวทำไมทำไมทำไม อ่าเดี๋ยวนะคือถ้าอยากจะ
ครับ
อยากจะทำอยากจะทำงานอยู่ตรงนั้นอยากจะมีรายได้ก็เลยไม่อยากจะหนีแต่พอมันเกิดความผิดขึ้นมาแล้วคุณลุงยังหนีได้เลย ถูกป่ะ
อ๋ออ๋อใช่ครับใช่
เออมันไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไปไปทำอะไรขนาดนั้นต้องทำถึงขนาดนั้นเลยหรือ
อืม ไอไอสิ่งนั้นสมัยก่อนผมก็ไม่รู้ว่าลุงแกเกิดการยุแยงตะแคงจากเพื่อนด้วยมั้งครับที่เพื่อนพาไปนะครับผมก็ไม่ไม่รู้ถึงขนาดนั้นแต่
อืม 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 อันนั้นนั่นก็ส่วนหนึ่ง
ที่รู้มาคือ
อืม
ใช่ครับ ทุกๆเรื่องที่ที่เล่ามาเนี่ย
นั่น อืม
อ่าลุงจะบอกย่าหมดนะครับ
อืมอืม
ความจริงอ่ะมันไม่ได้เรียบเรียงขนาดนี้มันจะมีเหตุการณ์นู้นมาเหตุการณ์นี้มา
อืม อืม
แล้วก็ได้ฟังจากปากปู่ปู่
อืมอืม
ย่าย่าคนที่อายุหกสิบขึ้นนะเขาจะรู้ครับ
คือเข้าใจแหละว่าโอเคเพื่อนยุก็ส่วนหนึ่งแต่ทั้งหมดเลยมันอยู่ที่การตัดสินใจของเรา ผมถึงบอกไงว่าวุฒิภาวะหรือว่าการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมันก็สำคัญนะเหตุการณ์เนี้ย
ครับ
เราฟังไว้มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของเวรกรรมเราไม่ได้ไปซ้ำเติมคนที่เขา
ครับ
ไม่ได้ไปซ้ำเติมคุณลุงที่คุณลุงเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นไปแล้วแต่เรากำลังพูดถึง
ครับ ครับ
การแก้ไขปัญหาบางอย่างบางทีเนี่ยมันสามารถแก้ได้แก้ได้โดยที่ มันมีทางที่ดีดีกว่านี้ เออ คือฟังแล้วแบบโหอะไรวะเนี่ยอืมนะแต่ก็
อืมครับ ก็ผมก็ <laughs> ใช่ครับ
มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
อ่าโอเคได้ครับผมเป็นห่วงจังเลยคุณบูโน่ทำไมเล่าไปแล้วมันเสียงเหมือนเหมือนหอบหอบตลอดเวลาไม่สบายป่ะ
อ่า เดี๋ยวอ๋อก็ คือตอน ไม่ใช่ว่าตอนตอนนี้ผมผมต้อง เกาหลังให้ลูกสาวด้วยครับเขาแกก็อ่อนแกก็ปวดแกง่วงนอนสลับเนี้ย
อ่า
ผมก็เล่าไปด้วยผมก็สมาธิอยู่ที่โทรศัพท์ด้วยแล้ว
อ่า
ผมเลยอยู่ที่ลูกสาวเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแล้วก็เสียงคือเมื่อกี้
ต้องขอโทษด้วยนะพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ผมกลัวเป็นคุณบูโน่จะเป็นลม
ครับ ครับ อ๋อไม่ไม่นะครับพี่ไม่
เออ
บางทีผมเวลาพูดพูดแบบพูดเยอะๆพูดนานๆอ่ะคอมันชอบแห้งครับ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับคุณบูโน่อ้าวยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันถือว่าเรามาฟังเพื่อเป็นคติเตือนใจคติสอนใจก็แล้วกัน
ใช่พี่ ครับพี่ครับ
นะสำหรับเรื่องราวแบบนี้ขอบคุณมากๆนะคุณบรูโน่นะ
ครับผม ครับครับพี่แจ๊คครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android